ผม ถึงปลายผมเลยทุกครั้งนะคะ ตั้งแต่โคนถึงปลาย แสกข้างให้พอดี หวีโค้งลอนที่หนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม ค่อยๆปล่อยนิ้วออกดูนะคะ ลอนจะต้องอยู่ได้เอง จากนั้นติดกิ๊บ หลบเอาเองนะกล้อง ปรับเอนศีรษะไปด้านตรงข้ามอยู่ ใช้ผมตรงด้านนี้ หวีมาปิด ช่วงที่มัน มีรอยแยกอยู่ ตรงนี้ควรจะใช้หวีด้านห่างนะ เพราะว่ามันจะกระจายเส้นผมได้ดี ถ้าใช้ด้านถี่มันจะทำให้ผมติดกันเป็นปึก หวีวนมาให้รอบเลย เพราะลอนที่สองนี่จะต้อง วนรอบศีรษะ วางเส้นโค้งมาให้รอบเลยนะคะ อันนี้เป็นการแบ่งขั้นตอนด้วย เพราะว่า ถ้าเราจะต้องหวีเส้นโค้งไปในขณะเดียวกันที่ต้องยกสันลอนด้วยค่อนข้างจะยาก วางเส้นโค้งไว้ก่อน จากนั้นยกสันลอนตาม ของลอนที่สองนะ ลอนจะสวยงามก็คือเส้นที่ย้อยลงมาตรงนี้ มากนิดนึง จะทำให้เกิดความอ่อนช้อยสวยงาม ลอนจะต้องมีเส้นโค้งครึ่งวงกลม พยายามหวีให้มันเกิดเส้นโค้ง ครึ่งวงกลมนะจ๊ะ หวีเรียบดีแล้วฉีดน้ำ ทุกครั้งที่เราจะปล่อยนิ้วที่คีบผมให้เราใช้หวีวางกดแทนไว้ก่อน เราค่อยๆปล่อยนิ้วออกมา ติดกิ๊บประคองไว้ ลอนที่สองให้ติดปลายกิ๊บลงทางนี้ เหตุผลเพราะว่าต้องการให้ผมตรงนี้ ไม่เพเยอขึ้นมา การจะต่อสันลอน นิ้วกลางวางที่นี่เลย แล้วหวีผมอันนี้ลงมา ให้เสมอกัน แล้วก็ยกสันลอนต่อขึ้นไป หวีกดขยับ เลื่อนนิ้วมา ฉีดน้ำ โค้งเล็กๆ เริ่มโค้งเลยตั้งแต่เราหวีผมลงมาเนี่ย โค้งเผื่อไว้เลย เพราะว่าลอนที่3มันก็จะต้องเป็นเส้นโค้งครึ่งวงกลมเช่นเดียวกัน ติดกิ๊บไว้ก่อน เรียงกิ๊บให้เป็นแถว กึ่งกลางลอนอย่างนี้ ถอยหลังมาหาตัวเก่านิดนึง แล้วเสียบต่อไปอย่างนี้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน วางนิ้วกลางลงไป หวีผมลงมา เราจะเห็นรอยแยกตรงนี้ อย่าเพิ่งไปหวีนะคะ หวีตรงนี้ก่อน จากนั้นค่อยๆเลื่อนนิ้วกลับมา กระจายเส้นผมไป ตรงรอยแยกก็จะ ต่อกันได้ทันที นี่ ค่อยๆแบ่ง เรียงเส้น เพราะนั้นการทำลอนเปียกเนี่ย มันให้ในสิ่งที่ทำให้เรามีความสังเกต แล้วก็รู้ว่าควรจะต้อง กระจายเส้นผม เรียงเส้นผม รู้จักหวีผมแบบเรียงเส้นผมนะคะ แล้วก็ผมเส้นตรงๆเนี่ย รู้จักที่จะหวีให้มันเกิดเส้นโค้ง ทุกครั้งที่หวีผมตอนที่มันยับยับให้ใช้ด้านห่าง พอสุดท้ายเราอยากจะให้ผมดูเรียบ มากขึ้นก็ค่อยใช้ด้านถี่ของหวีอีกทีหนึ่ง หวีให้เรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะฉีดน้ำ ติดกิ๊บ ขี้ กางกิ๊บให้กว้างๆแล้ววางลงไปนะคะ ค่อยๆวางกิ๊บลงไป ปรับระดับนิดนึงให้เอนไปด้านตรงข้าม เพื่อการทำงานเราจะง่ายขึ้น ต้องพยายามให้เราถนัดแม้กระทั่งยืน ก็ต้องยืนให้อยู่ในตำแหน่งที่ จับลอนแล้วไม่ฝืนไม่บิด มือเราจะได้คีบผมได้ถนัด
ครูแป๊บนะฮะ แบตหมด
วันนี้วันศุกร์
วันนี้ไม่เสร็จหรอก
สุขสบายดี วันนั้นก็ราบรื่นกันไปฉะนั้นเล่น
เอานี่แบบกดแล้วกดอีก
มันจะอยู่พอเราเริ่
ครูออกแรงตรงไหนปวด
มที่จะถนัดขึ้นไงเราก็จะยืนสบายๆเงี้ยเราก็จะรู้สึกที่นี่
อืม
กับเนี้ยตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยเนี่ยต่อไปมันจะอยู่แค่เนี้ยแต่มันเนี้ยมันสบายละแต่ตอนใหม่ๆก็โอ้โหทั้งตัวเลยอะใช่ไหมเกร็งไปหมดทั้งตัว แต่พอทำได้แล้วเนี่ยมันจะอยู่แค่ตรงนี้แหละลูกเนี่ย แค่ข้อมือเนี่ยข้อมือ นะ เนี่ยหวีกันอยู่แค่ข้อมือเนี่ยเพราะนั้นถึงต้องบอกว่าทำซ้ำๆเยอะๆพอทำซ้ำเยอะๆแล้วเราจะรู้จักถ่ายน้ำหนัก ไม่เมื่อย ไม่เมื่อยไม่ขบ
รอดูแถวสองค่ะครู แถวสองทำไม่ได้เลย
เรียบมากเลย
ติดไปก่อนนะ ข้างนี้เรา
ของเราถ้าปล่อยแบบนี้
กลับมาด้านห่างของหวีก่อน เพื่อช่วย ไม่ให้ผม หวียากนิ้วที่คีบผมก็จะคีบไม่ค่อยอยู่เพราะฉะนั้นใช้ด้านห่าง กรองเส้นผมที่มันยับยับยุ่งยุ่งออกมาก่อน แล้วค่อยใช้ด้านถี่ตามอีกทีหนึ่ง จะทำให้การทำงานของเรา ง่ายขึ้น เวลาหวีให้หวีอย่างนี้ตักแล้วยกขึ้นมาอย่างนี้เพื่อ หลีกเลี่ยงการที่เราจะ เอาหวีเนี่ยไปขูดโดนใบหูนะคะ ตักอย่างนี้แล้วก็ยกออกมาอย่างนี้ ตรงที่เสร็จแล้วเราก็ติดกิ๊บ ประคองไว้ก่อน เพราะว่า ผมมันยังเปียกอยู่ เวลาเราปล่อยซะเลยเนี่ยมันก็จะไหลลื่นตกลงมาอีก ตรงไหนที่เสร็จติดไว้ก่อน วางนิ้วลงไป การวางนิ้วตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของการกะระยะเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราวางนิ้วต่ำเรายกขึ้นมาสันลอนก็จะกว้าง ถ้าเราวางนิ้วสูง เรายกขึ้นไปลอนก็จะเหลือแคบ เพราะฉะนั้นการวางนิ้วนี่ก็คือการกะ ขนาดของลอนไปด้วยในตัว ไปกดเลื่อนนิ้วมา ต่อสันลอนให้สนิท ถ้าไม่มี ผมยับยับยุ่งยุ่งอยู่ใต้ แผ่นผมของลอนอันนี้ผมมันก็จะไม่แตกออกนะคะลอนมันก็จะเรียบสนิท แต่ถ้ายังมีผมยับยับยุ่งยุ่งอยู่ใต้นี้ก็จะทำให้ ลอนที่เราวางเส้นโค้งไว้เนี่ยมันแตก ติดกิ๊บไว้ เหตุผลที่ต้องติดปลายกิ๊บขึ้นเพราะว่า โคนกิ๊บเนี่ยมันจะดันผมตรงนี้ไว้ไม่ให้หลุดออกมาทำให้เกิดส่วนโค้งมากขึ้น ถ้าเราติดเอาปลายกิ๊บลงผมมันก็จะเลื่อนหนีออก เพราะว่าลอนนี้เป็นลอนที่โค้งเข้าโค้ง เพราะนั้นการติดกิ๊บจึงต้องอาศัยโคนกิ๊บนี้ ยึดเส้นผมตรงนี้ไว้ให้เกิดส่วนโค้ง เหตุผลของอันนี้ที่ติดปลายกิ๊บลงเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ เส้นโค้งของอันนี้ ย้อยตก เป็นเส้นโค้งออก เพราะนั้นถ้าเราติดกิ๊บอย่างนี้ก็จะเกิดการ หักย่นไม่สวย ก็เลยต้องใช้วิธีการติดกิ๊บ ปลายกิ๊บลง อย่างนี้ แล้วปลายกิ๊บก็จะกดลงไปทำให้ ลอนอันนี้ไม่เพเยอขึ้น นะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะจับลอนที่3ถ้าเราหวีผมอันนี้มาเลยเนี่ยก็จะมาทับอันนี้ เราจึงต้องหวีผมอันนี้โค้งไป โค้งหลบไปก่อน จากนั้นการที่เราจะวางมือตรงนี้ได้ถนัดก็คือค่อยๆแกะกิ๊บที่เราติดไว้เมื่อกี้นี้ออกก่อน แล้ววางมือแทนลงไป แล้วหวีผมอันนี้โค้งมา โค้งตามเข้ามา ลอนอันนี้จะอยู่ด้านหลังใบหู ปรับระดับนิดนึง หวีผมอันนี้ให้อยู่ในระดับเดียวกันก่อน แล้วค่อยยกสันลอนต่อขึ้นไป คราวนี้เราติดกิ๊บปลายกิ๊บไปทางด้านโน้น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฉีดน้ำ ก็ต้องดูด้วยนะคะ ถ้าฉีดน้ำเปียกมากไป ผมมันก็จะ พังลงมาได้ ต้องพอดีพอดี คำนวณนิดนึง ปรับระดับศีรษะให้เราถนัดที่จะทำงาน นะคะ เหขึ้นไปนิดนึง คีบสันลอน หวีลงมานี้ก็ต้องมีการโค้งนิดนึง เพราะว่าลอนต่อไปก็คือเราจะต้องโค้งสลับกลับไป เส้นโค้งมันถึงจะได้ครึ่งวงกลม จึงต้องเริ่มโค้งตั้งแต่โคนผมเลย ปิดไว้ เล่นกิบกลับมาติด ปรับระดับนิดนึง แม้แต่การบีบกิ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราฝึกข้อมือ ของนิ้วให้แข็งแรงด้วย เพราะว่า ถ้าเกร็งนิ้วได้ไม่แข็งแรงเนี่ย การติดกิ๊บของเราก็ ทำให้หยิบ กางกิ๊บได้ไม่ได้ตามที่ต้องการ ถึงบอกว่าลอนเปียกเนี่ยฝึกทุกอย่าง ความอดทน ใจเย็น ที่จะ เอาชนะงานเราให้ได้ เอาชนะใจตัวเอง ต้องมีความสังเกตที่ดีว่าเส้นมันโค้งพอดีไหมมากไปหรือน้อยไป ผม ความชุ่มของน้ำ หรือผลิตภัณฑ์ถ้าเราใส่เนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังด้วย เพราะว่าถ้าไม่เกิดความพอดีแล้วจะทำให้เกิดอุปสรรคในการทำงานทันที อันนี้ติดประคองไว้เพื่อการทำงาน ในขั้นต่อไป เช่นเดียวกันเรากำลังจะหวีเส้นนี้เข้ามาโค้งกลับเข้ามาเราเลื่อนถอยเส้นนี้ขึ้นมาก่อน หวีเส้นโค้งอันนี้ข้างหลังใบหูหลบมาก่อนนะคะ หลบมาด้านนี้แล้วอันนี้ก็จะมาตาม ตรงนี้แกะออกเพื่อวาง กิฟเสร็จแล้วเอนศีรษะไปด้านโน้นนิดนึงเพื่อทำให้เราทำงานง่ายขึ้น เช่นเดียวกันนะคะลอนนี้ก็ต้องมีส่วนโค้ง ไปด้านหน้า ค่ะ เก็บเป็นเปีย3หรือเปีย2ก็ได้นะ ใช้เป็นเปียบิดก็ได้ หรือจะเก็บเป็นเปีย3ก็ได้ หาวิธีเก็บ คิดแบบเก็บแบบแปลกๆต่างๆได้ทั้งนั้น ทีนี้ความที่เป็นผมยาวเราจึงต้องพยายามเก็บให้ เป็นผม เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของลอน ถ้าไม่เก็บเลย ปล่อยยาวๆไว้ก็จะลอนก็จะ เลื่อนตกลงมา ขนาดของลอนก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เรามีกิฟต์